สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูแซนด์วิชไส้สังขยาใบเตยฝอยทองนะครับ วันนี้เราจะสอนทำสังขยาใบเตยนะครับ ให้รสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเนียนนุ่มนะครับ ทานกับ ฝอยทองนะครับ ซึ่งเราทำในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆกลับไปดูได้นะครับ ชื่อว่าขนมมงคลฝอยเงินฝอยทองนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็มีบอกอยู่แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องการทำสังขยาใบเตยนะครับ ทำสังขยายังไงให้เนื้อเนียนนุ่ม หวานมันกำลังดีนะครับ เอามารวมกันเป็นแซนด์วิชสังขยาใบเตยฝอยทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเป็นการทำน้ำใบเตยนะครับ วันนี้เราจะใช้น้ำเปล่า สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ใบเตย ห้าสิบ กรัมนะครับ เอามาปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ พอละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็เอามากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เอาเฉพาะน้ำใบเตยเข้มข้นอย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ อย่างแรกนะครับ เราใช้ฝอยทองเพื่อทำเป็นไส้นะครับ อันนี้เราทำมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม น้ำใบเตยเข้มข้นนะครับ แปดสิบห้า กรัม ไข่ไก่สองฟอง นมข้นจืด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร กะทิ สามร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งอเนกประสงค์ ยี่สิบ กรัม แป้งมัน หนึ่งช้อนชา สีเขียวแอปเปิลนะครับ แต่งสีนิดนึงนะครับ ประมาณ ห้า หยดครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ สิบ กรัม ส่วนผสมที่ใช้ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำสังขยากันนะครับ ใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ จากนั้นเติมนมข้นจืดครับ ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นครับ แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง น้ำตาลทราย แป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งมันครับ จากนั้นก็เกลือครับ พอใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้ที่ตีแป้งนะครับ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เติมสี อ่า สีเขียวแอปเปิลนะครับ เพื่อแต่งให้สี อ่า สังขยาเนี่ยสวยขึ้นนะครับ สีนี้เพื่อนๆใส่ตามชอบเลยนะครับ แต่วันนี้เราต้องการให้สีแบบเรียนแบบธรรมชาตินะครับ เราก็จะเติมสีไป ประมาณห้าหยดนะครับ สีก็จะออกมาสีเขียวอ่อนๆนะครับ ไม่เข้มจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำสังขยาที่เราผสมแล้วนะครับ เอามากรองนะครับ เพื่อที่จะทำให้เนื้อสังขยาของเราเนี่ยเนียนนะครับ นี่นะครับ กรองแล้วเราก็ใช้ที่ตีนะครับ ตีด้านบนเพื่อให้มันแป้งเนี่ยละลายให้มากที่สุดนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็เอาออกทิ้งได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะได้น้ำสังขยาที่เนียนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ยกตั้งเตาไฟเลยนะครับ เราเปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าน้ำสังขยาเราก็จะเริ่มหนืดขึ้นนะครับ ก็จะคนไปเรื่อยๆจนสังขยาเดือดเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้วนะครับ พอสังขยาเดือดประมาณนี้เราก็ลองใช้ช้อนตักแล้วก็รินดูนะครับ ถ้าเกิด มันเหนียวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปตั้งไว้ให้เย็นเนี่ยมันก็จะเข้มข้นเหนียวขึ้นอีกนะครับ แบบนี้นะครับ พอสังขยาเย็นแล้วนะครับ เราก็ นำขนมปังนะครับ มาทาด้วยสังขยานะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นที่สองด้วยนะครับ เราจะทาทั้งสองแผ่นนะครับ แล้วเราก็จะเอามาประกบกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอประกบกันแล้วเราก็จะผ่าครึ่งนะครับ ถ้าใครมีมีดที่ตัดขนมปังก็จะตัดง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าถ้าใครไม่มีก็ใช้มีดธรรมดาก็ได้นะครับ ต่อไปก็ ใช้ฝอยทองนะครับ เอามาวางตรงกลางนะครับ ไส้ตรงกลางนี้ใครจะใส่เยอะใส่น้อยยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ พอวางตรงกลางเราก็เอาขนมปังทั้งสองฝั่งนี้นะครับ มาประกบกันก็ จะได้แล้วนะครับ เป็นแซนด์วิชที่เป็น ชิ้นแบบผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็นแบบ สามเหลี่ยมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นำสังขยามาป้ายที่ ขนมปังนะครับ ทั้งสองแผ่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาวางประกบกันนะครับ แล้วก็ใช้มีดตัดด้านเฉียงแบบนี้นะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราก็นำฝอยทองมาใส่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ วิธีการที่เราวางแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะทำ อ่า เวลาเรามาประกบกันเนี่ย มันจะดูเหมือนไส้ทะลักนะครับ มันจะทำให้ดูน่ากินขึ้นนะครับ ใครอยากจะใส่เยอะใส่น้อยนี่ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะหวานเกินไปนะครับ เราก็ใส่แค่พอประมาณขนาดนี้กำลังสวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำขายนะครับ เราก็แพ็คใส่กล่องกล่องละสามชิ้นขนาดนี้นะครับ กำลังดีเลยนะครับ หรือใครจะทำให้ลูกนะครับ ทานตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ชิ้นหนึ่งก็อิ่มไปเลยนะครับ ทานกับนมหรือขนมตอนเช้าก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ